คำแนะนำสิบประการ ความฉลาดทางการเงิน ผมเชื่อว่าคนเรามีความฉลาดที่ว่านี้อยู่ในตัวกันทุกคน เพียงแต่ยังไม่ได้ปลุกมันขึ้นมาใช้เท่านั้น คำแนะนำสิบประการต่อไปนี้จะปลุกอัจฉริยภาพทางการเงินของคุณให้ตื่นขึ้น และเดินหน้าสู่อิสรภาพทางการเงิน หนึ่ง ค้นหาเหตุผล เหตุผลของคุณคืออะไร มันสร้างแรงบันดาลใจที่มากพอหรือเปล่า เพราะถ้ามันไม่มากพอ วันใดวันหนึ่งคุณก็จะล้มเลิก สอง ตัดสินใจทุกวัน ในทางการเงิน การตัดสินใจกับเงินทุกบาทที่อยู่ในมือคือการตัดสินใจเลือกอนาคต ว่าเราจะมีอิสรภาพทางการเงินหรือเปล่า สาม เลือกเพื่อนให้ดี การเลือกคบเพื่อนไม่ใช่คบที่เงินและผลประโยชน์ ประเด็นสำคัญคือเราสามารถเรียนรู้จากความรู้ของพวกเขา สี่ สร้างสูตรการลงทุนเฉพาะตัวและหมั่นเรียนรู้สิ่งใหม่ ห้า จ่ายให้ตัวเองก่อน เป็นการฝึกให้เรามีวินัยทางการเงินและมีความอดทนในการใช้เงิน หก เลี้ยงดูนายหน้าของคุณให้ดี เราอยู่ในยุคของข้อมูลข่าวสาร นายหน้าที่ดีจะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ อีกทั้งยังให้ความรู้กับคุณอีกด้วย เจ็ด เอาเงินลงทุนกลับมาให้เร็วที่สุด ด้วยวิธีเอาเงินของตัวเองกลับมาให้เร็วที่สุด นี่เป็นอีกหนึ่งความฉลาดทางการเงินที่คุณควรจะมีติดตัว แปด ใช้ทรัพย์สินซื้อความหรูหรา อย่าใช้เงินที่หาไม่ได้ซื้อของหรูหรา แต่ให้เอาทรัพย์สินซื้อแทน เก้า มองหาฮีโร่ต้นแบบ การเลียนแบบฮีโร่ช่วยให้เราเข้าถึงความฉลาดของพวกเขาได้อย่างไม่น่าเชื่อ สิบ สอนคนอื่นให้รวย ถ้าเรามีความรู้เรื่องเงิน เราก็ต้องเอาความรู้บอกต่อคนอื่นด้วย สิบ ขั้นตอนในการพัฒนาทักษะการเงินที่คุณมีติดตัวมาตั้งแต่เกิด และมีแต่คุณเท่านั้นที่จะใช้งานมันได้